สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกฤษณาสมบุญรอดเลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ หนูชื่อนางสาวจิรชยาสามเพชรเจริญเลขที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ
หนูชื่อนางสาวณัชชาพิมลีเลขที่ สามสิบสาม ค่ะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ ไปรับชมและรับฟังกันเลย
โฟโตซินเทซิสหรือการสังเคราะห์ด้วยแสงมีทั้งหมด สาม รูปแบบคือ ซี สาม pathway ซี สี่ pathway และ ซี แคม โดยกระบวนการแรกจะถูกเรียกว่า Light Reaction หรือปฏิกิริยาแสง และอีกปฏิกิริยาจะถูกเรียกว่า Carbon Fixation หรือการตรึงคาร์บอน โดยกระบวนการแรกคือ Light Dependent Reaction โดยจะใช้แสงและน้ำมาใช้ในกระบวนการ และเกิดผลิตภัณฑ์เป็นออกซิเจน พลังงาน เอ ที พี และ เอ็น เอ ดี พี เอช จะถูกไปใช้ในกระบวนการ Carbon Fixation หรือการตรึงคาร์บอน โดยกระบวนการแรกจะถูกเรียกว่าปฏิกิริยาแสงจะเกิดบนเยื่อหุ้มไทลาคอยด์ในส่วนในคลอโรพลาสต์ Carbon Fixation เกิดที่สโตรมาของภายในคลอโรพลาสต์ การเกิดการสังเคราะห์ด้วยแสงของ ซี สาม pathway เกิดโดยแสงนำพลังงานรูปแบบโฟตอนกระทบกับเยื่อหุ้มไทลาคอยด์ โดยจะมีตัวโปรตีนตัวรับเป็นโฟโต มีสองแบบก็คือ โฟโตซิสเต็ม ทู กับโฟโตซิสเต็ม วัน การที่โฟตอนนั้นจะตกลงที่โฟโตซิสเต็ม ทู ก่อน จะดิ้นไปมากับวัตถุภายใน ที่จะดิ้นไปหาคลอโรฟิลล์ตรงกลาง ทำให้คลอโรฟิลล์ตัวนั้นเกิดสภาวะถูกกระตุ้นและมีแรงดึงดูดมากพอที่จะดึงอิเล็กตรอนออกจากน้ำ ทำให้กลายเป็น หนึ่งส่วนสอง ออกซิเจน ทู บวกไฮโดรเจนไอออน ภายในกระบวนการนี้ออกซิเจนจะถูกกลับออกจากตัวพืชและไฮโดรเจนไอออนก็จะไหลไปตามลูเมน อิเล็กตรอนจะถูกนำพาไปโดยโปรตีนมากมาย โดยอิเล็กตรอนจะกระตุ้นโปรตีนนำพาให้เหล่านี้เปิดออก ทำให้ไฮโดรเจนไอออนที่อยู่ภายนอกไหลเข้ามาในลูเมนจำนวนมาก และไฮโดรเจนเหล่านี้จะอยู่รวมกันภายในลูเมนเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนจุดหนึ่งมันทำการแพร่ออกไปข้างนอกโดยผ่าน เอ ที พี ในขณะที่ไฮโดรเจนไอออนผ่าน เอ ที พี มันกระตุ้นให้ เอ ดี พี บวก พี ไอ ต่อพันธะกับหมู่ฟอสเฟตอิสระที่ลอยอยู่ภายนอก ให้เกิดเป็น เอ ที พี ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก่อนนำไปใช้ที่กระบวนการคาร์บอนฟิกเซชันอีกครั้งหนึ่ง อิเล็กตรอนที่ถูกโปรตีนนำพาจนมาถึงโฟโตซิสเต็ม วัน จะถูกดึงดูดคลอโรฟิลล์ที่ถูกกระตุ้นจากโฟตอนที่ตกกระทบเข้ามาและถูกดีดตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง จะถูกโปรตีนนำพาก่อนจะถูกยิงออกไปและให้ เอ็น เอ ดี พี เอช มารับอิเล็กตรอนและกำเนิด เอ็น เอ ดี พี เอช และนำไปใช้ในกระบวนการคาร์บอนฟิกเซชันเช่นเดียวกับ เอ ที พี คือการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักร แต่ในอีกรูปแบบหนึ่ง หากอิเล็กตรอนที่ผ่านหากอิเล็กตรอนที่ผ่านโปรตีนนำพาและถูกยิงออกไปไม่มี เอ็น เอ ดี บวกมารับอิเล็กตรอนตัวนี้จะถูกย้อนกลับมาเพื่อให้คลอโรฟิลล์ที่ถูกกระตุ้นนำมาใช้ยิงออกไป ยังโปรตีนที่หัวติอีกครั้งหนึ่ง กระบวนการนี้จะเรียกว่าการถ่ายทอดแบบเป็นวัฏจักร โดยกระบวนการนี้มีสาเหตุจากว่าอัตราส่วนในการใช้ เอ ที พี และ เอ็น เอ ดี พี เอช ไม่เท่ากัน จึงทำให้เกิด carbon fixation จึงต้องมีการ delay เวลาในการซ่อนพลังงานของทั้งสองตัว เพื่อให้เกิดการสมดุลในอัตราส่วนที่ต่างกัน โดยข้อแตกต่างระหว่าง Photosystem วัน กับ Photosystem ทู คือ Photosystem ทู จะเกิดออกซิเจน ส่วน Photosystem วัน จะไม่เกิดออกซิเจน เมื่อได้รับพลังงานจากการ Light Reaction แล้วจะผลัดมาในในส่วนของ Carbon Fixation ที่เกิดขึ้นในสโตรมา โดยขั้นตอนการตรึงคาร์บอน Fixation จะมีอยู่ สาม ขั้นตอนคือ Carbon Selection Reduction และ Regeneration โดยพืชจะนำเอาคาร์บอนไดออกไซด์จำนวน สาม โมเลกุลกับ อาร์ ยู บี พี สาม โมเลกุล จนเกิดกลายเป็นคาร์บอน หก โมเลกุลและ หก อะตอม ผ่านการเร่งปฏิกิริยาด้วยเอนไซม์รูบิสโก แต่โมเลกุลนี้ยังไม่เสถียรจึงแตกตัวกลายเป็น พี จี เอ สอง โมเลกุลตัวละ สาม อะตอม ซึ่งจะเป็นโมเลกุลเสถียรสภาพตัวแรก จากนั้นพวกมันจะรวมตัวกันกลายเป็น พี จี เอ หก โมเลกุล สาม อะตอม ก่อนได้รับพลังงานจาก เอ ที พี หก ตัว กลายเป็น บี พี จี หก โมเลกุล สาม อะตอม โดยพลังงาน เอ ที พี จะมอบหมู่ฟอสเฟตให้ หนึ่ง ตัว ก่อนออกไปที่กระบวนการ Light Reaction เพื่อรับหมู่ฟอสเฟตอิสระ และนำมาเชื่อมต่อกันผ่านโปรตีน เอ ที พี และจะถูก เอ็น เอ ดี พี เอช ให้พลังงานมา หก ตัว เปลี่ยนแปลงรูปแบบของโมเลกุล ทำให้ บี พี จี ถูกกระตุ้น เปลี่ยนแปลงโมเลกุลทำให้พันธะฟอสเฟตในตัวเองหลุดออกไป เปลี่ยนเป็นพันธะใหม่ จี สาม พี หก โมเลกุล และ จี สาม พี หนึ่ง โมเลกุล จะออกจากวงเคลวินไซเคิลไป หนึ่ง โมเลกุล กลายเป็นกลูโคสและเก็บสะสมเอาไว้ในพืชเป็นอาหารต่อไป